สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เนาะ แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของทุกสำนัก หรือว่าของตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ อาจารย์ไสว แม่หลิว พ่อเกรียง สุดใจพารวยนะคะ ลาวพัฒนาในคลิปนี้เนาะ เด็ดๆ แม่นๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆ คลิปเนาะ ที่แม่เพ็ญลงไปให้มันจะเด้งขึ้นปุ๊บปั๊บโลดนะคะ FC เนาะ หลังจากเนาะที่แม่เพ็ญนำเสนอแนวทางลาวคักๆ ของสี่เซียนแล้วเนาะ แม่เพ็ญว่าจะลงต่อเนื่องล่ะค่ะ แต่ว่ารอของตาปากน้ำโพนะคะ เพิ่นไปฉีดยามา ไปหาหมอมานะคะ เพิ่งส่งมาให้เนาะ เพิ่งก็ได้ทำคลิปนี้เนาะค่ะ FC อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง แม่เพ็ญจะพา FC ทวนคืนงวดที่แล้วนะคะ ว่ามีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่นะคะ มาเบิ่งผลเลขสามตัวบนลาวพัฒนา งวดวันที่ 29 ที่ผ่านมาเนาะ ออกที่ 970 สองตัวบน 70 สองตัวล่าง 79 นะคะ นี่ค่ะ ก็มาเบิ่งค่ะ ของเขาฝากมางวดที่แล้ววิ่งรูด 7 กับ 8 เนาะ 7 มาทั้งบนและล่างนะคะ ก็จับคู่ให้เข้าที่ 70 ตรงๆ เนาะ เพิ่นให้มา 807 เลขออก 970 นะคะ เสียดายเนาะ หลักร้อยฉุยไปแต้มหนึ่งนะคะ เกือบแตกสามตัวเนาะ ของเขาฝากมางวดที่แล้วเข้าที่ 70 ตรงๆ นะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพ ให้วิ่งรูด 6 กับ 9 9 มาล่างนะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 07 นะคะ เลขออก 7007 นะคะ FC ของตาปากน้ำโพก็เข้านะคะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 6 ก็มาตัวเด่น 0 เนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะ แม่หลิวพารวยวิ่งรูด 5 กับ 4 เนาะค่ะ บ่มาเนาะค่ะ ชุดวินก็มาแค่ 9 นะคะ บ่มี 7 ก็เลยบ่เข้าเนาะ ส่วนของลุงโชคดี เลขในตารางเข้าบ่ค่ะ บ่เข้าเนาะ เพราะว่าบ่มี 7 ถ้ามี 7 จะเข้าบนล่างเลยเนาะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้านะคะ นี่ค่ะ นี่ผู้ใดเอาชุดสามตัวไปตัดเล่นก็จะได้ 79 กับ 7007 นี่ค่ะเนาะ เพิ่นให้มานี่ค่ะ ส่วนหลักร้อยบ่มาเนาะ เลขมาออกอยู่ในชุดสามตัวบนเนาะ ของลุงโชคดี ของพ่อเกรียงวิ่งรูดเด่นที่ 8 1 0 มาที่ 0 บน แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เพิ่นให้มา 80 เลขออก 70 ให้ 87 เลขออก 9779 นะคะ ฉุยไปอันละแต้มเนาะ ส่วนสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 8 ตัววิ่งตัวรูดบ่เข้าเนาะ ส่วนเลขวินก็มาอยู่เข้าที่ 79 ล่างนั่นเองเนาะ ชุดวินเข้าอยู่ ได้แล้วค่ะ ผลงานของทุกสำนักงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็มาเอาตัวเลขของวันที่ 31 วันนี้ส่งท้ายเดือนมกราคม 2568 นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ มาเบิ่งค่ะ ของลุงโชคดีวันนี้เลขในตารางมี 1 2 3 4 7 8 9 เนาะ ส่วนวิ่งรูดให้เด่นที่ 3 รอง 1 จับคู่ 13 42 87 43 23 17 18 แล้วก็ 19 เนาะ เน้นให้หกคู่นะคะ งวดนี้ 13 23 87 18 แล้วก็ 43 กับ 19 ส่วนชุดกันมีสามคู่เหมือนเดิม ก็คือ 89 14 กับ 35 นะคะ ส่วนหลักร้อยก็มีสามตัวค่ะ งวดนี้ก็คือ 2 3 4 ลุงเน้นที่ 3 กับ 4 นะคะ หลักร้อยงวดนี้จับคู่ชุดสามตัวบนมีทั้งหมดเจ็ดคู่นะคะ 317 318 319 387 487 417 418 เน้นให้ห้าคู่นะคะ ก็คือ 318 319 387 487 แล้วก็ 418 นั่นเองนะคะ ของลุงโชคดีค่ะ งวดนี้เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของลุงเนาะ จับคู่ชุดสองตัวบ่เข้านะคะ แต่เลขมาออกอยู่ในชุดสามตัวบนแล้วก็ชุดสี่ตัวนะคะ ทั้ง 79 ทั้ง 70 นะคะ เนาะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วเนาะ ให้ FC ทั้งช่องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ ชุดเน้น แม่เพนจะอ่านแต่ชุดเน้นให้เด้อ วิ่งรูดเน้น 3 รอง 1 จับคู่ชุดเน้น เน้นให้หกคู่นะคะ 13 23 87 18 แล้วก็ 43 กับ 19 เนาะ ส่วนชุดสามตัวบนเน้นที่ 318 319 387 487 แล้วก็ 418 นั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ ของสุดใจพารวยงวดนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 0 รอง 1 ชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 เนาะ จับคู่ 03 04 05 13 14 15 23 24 แล้วก็ 25 สุดใจพารวยเน้นให้ 3 คู่ งวดนี้ก็คือ 0 นั่นเอง 03 04 กับ 05 เนาะ ชุด 3 ตัวบน 103 124 เน้นที่ 103 นะคะ ของสุดใจพารวยนะคะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดหลุดเนาะ บ่เข้า จับคู่กะบ่เข้า แต่ว่าชุดวินมันด้วยกันอยู่เนาะ ชุดวินยังมาด้วยกันอยู่ก็คือ 79 ล่างค่ะเนาะ งวดนี้เด่นที่ 0 รอง 1 ค่ะ วิ่งรูด ชุดวินมี 0 1 2 3 4 5 จับคู่ 03 04 05 13 14 15 23 24 25 เน้นให้ 03 04 05 ชุด 3 ตัวบน 103 แล้วก็ 124 เน้นที่ 103 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของลุงโชคดีแล้วก็สุดใจพารวยกันก่อนนะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าเนาะ อ่ะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของพ่อเกลี้ยง งวดนี้พ่อให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่น เพิ่นเฮ็ดมาสูตรใหม่ เลขวิ่งรูดเด่นมา 2 3 4 5 เลขตัวประกบ 8 9 0 1 เนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือชุดเน้นมี 28 39 48 49 แล้วก็ 41 กับ 58 เนาะ ชุดเน้น 6 คู่ ชุดรอง 3 คู่ก็คือ 68 69 และ 38 นะคะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อจับคู่ให้จุ๋ยไปอันละแต้มเนาะค่ะ ทั้งบนและล่างเลยเนาะ งวดนี้พ่อให้มา 2 3 4 5 ตัวประกบก็จะมี 8 9 0 1 ชุดเน้นก็จะเป็น 28 39 48 49 41 58 ชุดรอง 68 69 และ 39 นะคะ อ่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยค่ะ งวดนี้แม่ลิ้วพารวยให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 รอง 6 ชุดวินมี 0 2 4 6 8 9 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 267 246 แล้วก็ 985 ส่วนชุดเน้น 2 ตัวมี 67 46 85 90 29 ชุดรอง 24 89 แล้วก็ 36 69 นั่นเองค่ะ ของแม่ลิ้วนะคะ ส่วนงวดที่แล้วของแม่หลุดเนาะ จับคู่ก็หลุด วิ่งรูดก็หลุด ชุดวินก็หลุดนะคะ หลุดหมดเลย บอมาเนาะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 6 ชุดวินมี 0 2 4 6 8 9 ชุด 3 ตัว 267 246 แล้วก็ 985 ชุดเน้นก็มี 67 46 85 90 29 ชุดรอง 24 89 36 และ 69 นะคะ อ่ะ มาแคปของพ่อเกรียงแล้วก็แม่ริ้วกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเอาจ้า ไปต่อนะคะ FC มา เข้ามาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ งวดนี้วิ่งรูดให้มา ชุดสามตัวบนมี 590 790 570 แล้วก็ 770 เนาะ เพิ่นจะจับคู่ให้เลยค่ะ เพิ่นบ่ให้ตัวเด่นตัวรองเนาะ ส่วนชุดสองตัวบนล่างมี 57 59 50 79 70 แล้วก็ 90 นะคะ ส่วนงวดที่แล้วของอาจารย์ไสวเพิ่นบ่ได้มาส่งมาให้เนาะ ก็เลยบ่ได้ลงให้เด้อจ้ะเนาะ ก็บ่มีอันเทียบใส่เนาะ เอามาทวนคืนอีกเทื่อนึง อาจารย์ไสวให้มาลาวพัฒนางวดนี้ชุดสามตัวบนมี 590 790 570 770 เนาะ ชุดสองตัวบนล่างกลับด้วยนะคะ 57 59 50 79 70 และ 90 นั่นเองค่ะ เข้ามาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ งวดนี้อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่ลองเบิ่งนะคะ เพิ่นว่าเขาเฮ็ดสูตรนี้ลองเบิ่ง เอาสูตรนี้ไปลองเบิ่ง เพิ่นว่าเขาติดต่อกันอยู่เนาะ แต่ว่าสูตรที่เพิ่นเฮ็ดคือเก่านั้นหลุดหลายงวดแล้วเนาะ เพิ่นว่าเอาสูตรนี้ไปเบิ่งก่อน เพิ่นว่า อ่ะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 0 นะคะ 9 กับ 0 หลักร้อยมี 4 กับ 8 หลักสิบมี 9 กับ 0 หลักหน่วยมี 4 5 8 9 เนาะ ชุดสามตัวบน 405 แล้วก็ 899 ส่วนชุดสองตัวก็จะมี 94 04 95 05 98 08 และ 9909 มีทั้งหมด 8 คู่นะคะ ก็จะเน้นให้สี่คู่ก็คือ 04 กับ 05 98 กับ 99 นะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดเด่น 0 มาที่ 0 บน แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบ่ได้เด่นให้เนาะ 9 กับ 0 ค่ะ หลักร้อยมี 4 กับ 8 หลักสิบมี 9 กับ 0 หลักหน่วยมี 4 5 8 9 ชุดสามตัวบน 405 และ 899 ชุดสองตัว 94 95 98 99 04 05 08 และ 09 ก็จะเน้นที่ 04 05 แล้วก็ 98 99 นั่นเองนะคะ แคปหน้าจอของอาจารย์ไสวกับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปต่อของตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันเลย โอเคบ่ค่ะ ได้แล้วไปต่อนะคะ เฮามาต่อที่ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่างวันนี้ลาวพัฒนา ให้ 3 กับ 6 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 998 ชุด 2 ตัวมี 99 98 31 34 61 แล้วก็ 64 เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของตาก็เข้านะคะ วิ่งรูด 6 กับ 9 มาที่ 9 ล่าง ส่วนจับคู่เข้า 70 เนาะ เลขออก 70 เพิ่นให้มา 07 บนนั่นเองเนาะ ก็เข้าที่ 7007 บน งวดนี้ตาให้วิ่งรูด 3 กับ 6 ชุด 3 ตัวบน 998 ชุด 2 ตัวมี 99 98 31 34 61 และ 64 นั่นเองค่ะ เฮามาเบิ่งของเขาฝากมา งวดนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 6 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 658 569 ชุด 2 ตัวมี 58 59 68 กับ 69 นะคะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูด 7 กับ 8 มาที่ 7 เนาะ จับคู่เข้าที่ 70 ตรงๆ เนาะ เกือบแตก 3 ตัวโต๊ดเนาะ เพิ่นให้มา 807 เลขออก 970 นั่นเองค่ะ งวดนี้ก็ให้มาวิ่งรูดที่ 5 กับ 6 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 658 569 แล้วก็ชุด 2 ตัว 58 59 แล้วก็ 68 69 นั่นเองค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้แม่เพ็ญได้นำเสนอให้ FC ทั้งช่องไปหมดครบทุกอาจารย์ทุกสำนักแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ